สวัสดีครับผม KYB Gamer นะครับวันนี้เราก็จะมาสุ่มนะครับปั่นเขาเรียกว่าปั่นหมุนวงล้อดีกว่า หมุนวงล้อนะครับโลฉลองครบรอบ1ปี ก็แจกอีกแล้วนะครับ รอบนี้แจกของเป็นล้าน ร้านเก๊กฮวยร้านกาแฟ ไม่ใช่นะครับ เป็นล้านบาทเลย เลือดซิปเลยทำไมล้านบาท เล่นไปเรื่อยอะกลัวนะครับอ่ะมาก็คือกิจกรรมนี้ก็มีมาได้ตั้งแต่ 2-3 วันที่แล้วนะครับ ผมก็เพิ่งมาอัดคลิปลง ก็คือของเนี่ยเขาจะแจกยกเซิร์ฟเลยนะ อันนี้เฉพาะของที่ใส่นะครับ เรามาดูเรื่องอันนี้ก่อน อันนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์หน้าเว็บไซต์อันนี้ไว้ให้แล้วกันนะครับ ล็อกอินเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้านี้เลยนี่ย้อนกลับมาก่อนนะครับ ลิงก์ที่ผมให้ไปคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บใส่ ID Password นะครับ แล้วมันจะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะครับ มีเซิร์ฟเวอร์แอดการ์ดกับคลาสสิกผมเล่นคลาสสิกผมกดเข้าคลาสสิกไปยืนยันปุ๊บมันจะโยงเรามาหน้านี้นะครับ หน้าเมื่อกี้นี้แหละนะแล้วตรงนี้ก็จะให้เราปั่น มันจะมีพวกตั๋วทองคำอยู่นะครับก็คืออันสีส้มๆอันนี้ 1 2 3 4 5 มีลุ้นอยู่ 5 อัน ถ้าเกิดเราได้เราก็จะสะสมตั๋วไปเรื่อยๆ เพื่อไปรับของรางวัลเป็นล้านที่เขาบอกเนี่ยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใช่คนหนึ่งได้ล้านหนึ่งนะ รวมๆแล้วเป็นล้านนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองปั่นเล่นๆดูก่อน อันนี้ก็คือเป็นคะแนนนะครับ คะแนนปั่นเพื่อที่ให้เราได้ตั๋ว พอเราได้ตั๋วปุ๊บเราก็จะได้คะแนนเพิ่ม พอคะแนนตรงนี้เพิ่มเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ของยกเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยวผมปั่นก่อน เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่งแล้วกัน ไป ปั่น ช่วยเซิร์ฟหน่อยเว้ย มาหน่อย ตอนนี้ 4 2 2 1 2 ปุ๊บ นี่ไงนะครับ ได้ไว้ แต่ผมว่าทุกครั้งที่ปั่นน่ะก็น่าจะได้แต้มแหละนะครับ อันนี้ก็คือได้ของไปกินเล่นนะครับ ของพวกนี้ก็ของปั๊มเอาไว้กินเล่นไปรับที่เมืองไอเปต้าได้ แต่ถ้าเกิดใครได้สีส้มเนี่ยมันจะได้ตั๋วมาด้วย ตั๋วอยู่ตรงไหน ตั๋วอยู่ตรงนี้นะครับ ตั๋วทองคำสะสมไปให้ได้เยอะๆ เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปทีละ step นะครับ แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยมันจะสุ่มได้ 5 ครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งก็ 2 ชั่วโมง ใครแบบฟิตๆหน่อยก็ตั้งเวลาเลยเอาจริงเอาจังเลยนะครับ ทุก 2 ชั่วโมงแจ้งเตือนก็เข้ามากดกดกดวันหนึ่งได้ 5 ครั้ง แล้วเกิดถ้าแชร์ก็ได้อีกวันละ 6 ครั้งไปเลยนะครับ อ่ะลองแชร์ดูปุ๊บผมกดแชร์ไปแล้วเป็นไงหมุนได้อีกรอบหมุนไปแล้วด้วยยังไงเฮ้ย มาว่ะโอ้โหได้ตั๋วเลยอันนี้ง่ายๆนะครับ ผมได้เป็น1ตั๋วแล้วเท่ากับว่าผมมีโอกาสแล้วนี่เรามาอ่านตรงนี้นะครับ ทุกครั้งที่เราได้รับเค้กนะครับ เราจะได้ตั๋ว1ใบ แล้วก็ทุกครั้งที่เราเติม300ด้วย สมมติว่าใครไม่อยากมาเสียเวลาทุก2ชั่วโมงมาปั่นที เติมไปเลย300ได้ตั๋วหนึ่ง 3,000 10 ตั๋ว 30,000 100 ตั๋ว 300,000 1,000 ตั๋ว ใครจะไปเติมมา 300,000 ตัง 300,000 ไม่กินหนมเหรอครับ นี่นะครับก็คือรางวัลใหญ่สุดลุ้นการ์ดทองคำหนัก 20 บาท การ์ดทองคำนะเว้ย ทองคำ20 บาท ตอนนี้บาทหนึ่งเท่าไหร่ บาท 20,000 มีเขาบอกมีชิ้นเดียวในโลกด้วยนะครับ เป็น figure บาโฟเมตโอ้โห สวยเลยเป็นไงหล่อเลยอ่ะอันนี้คือเป็นรางวัลใหญ่สุดเลยทองบาทละ 20,000 นี่ไง 460,000 โอ้โหจ้าบกล้วยผมบอกเลยใครได้ไปนี่คือรวยอ่ะถอยรถได้ครึ่งคันนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นรางวัลยิบย่อยนะครับรางวัลที่2รางวัลที่3รางวัลที่4แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นพวกคีย์บอร์ดเมาส์หูฟังมี iPhone ด้วยอันนี้ก็แล้วแต่ดวงแล้วนะครับแจก200รางวัลเราอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับขึ้นอยู่กับว่าชาติที่แล้วใครเอาคีย์บอร์ดตักบาตรมาใครทำบุญด้วย iPhone ชาตินี้ก็อาจจะได้ ไปวัดดวงกันอีกทีนะครับแล้วก็มาดูส่วนของรางวัลยกเซิร์ฟนะครับตอนนี้เนี่ยผ่านมาประมาณ 2-3 วันเราสะสมไปได้แล้วนะครับ 40,000 ผมมั่นใจว่าเรามีเวลาถึง 31 สิงหานะครับก็มีเวลาอีกเดือนหนึ่งเต็มๆผมเชื่อเลยว่าแน่นอนถึง 400,000 ชิ้นแน่นอนนะครับเป้าหมายแรกของเราก็คือ 75,000 นี่นะครับถ้าเกิดปลดล็อก 75,000 ได้เราจะได้หมวก DJ ยกเซิร์ฟเลย DJ โซดา DJ โซดาเก่าไปแล้ว DJ เพลงงูดีกว่า นะครับก็ใกล้แล้วนะครับเป้าหมายแรกเป้าหมายต่อมานะครับเป็น 125,000 อันนี้เยอะหน่อยเป็นได้ขวดนะครับขวดเพิ่ม EXP 3 ขวดนี่ถ้าเกิดเลเวล 90 ขึ้นปั๊มยังไงคุ้มแน่นอนนะครับขึ้นปื๊ดป๊าดกันเลยทีเดียวแล้วก็ส่วนต่อมาเป้าหมายที่4เลเวล4ได้เป็นกระเป๋านะครับเอาไว้สะพายเป้แบกหนังสือโป๊ไปดูที่โรงเรียนนะครับไม่ใช่นะครับหนังสือเรียนดิ 250,000 ชิ้น 250,000 ชิ้นนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเลยเลเวล5 400,000 ชิ้นได้ใบเพิ่มน้ำหนักหรือเปล่าผมไม่แน่ใจน่าจะใช่นะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับกิจกรรมหมุนวงล้อแจกเป็นล้านร้านเก๊กฮวยเล่นไปแล้วโอเคนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ
Already the show goes on all night till the morning. We dream so long. Anybody ever wonder when they will see the sun?